ซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับพอราคาลงมานะครับลึกๆแล้วก็ลงมาระดับนี้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะ rebound แล้วก็ตีกลับนะครับเหมือนในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับดังนั้นเนี่ยพอ
อืม
BCH นะครับถอยลงมาในรอบนี้แล้วก็ timing เนี่ยนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับเราก็เชื่อว่า BCH เนี่ยกับโซนแนวรับแถวๆ สิบห้าจุดเจ็ด หรือต่ำกว่า สิบหก เนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปนะครับโดยมองเอ่อแนวต้านนะครับในระยะสั้นเนี่ยที่ระดับ เอ่อ สิบหกจุดห้า นะครับถึง สิบหกจุดแปด ถ้าทะลุได้เนี่ยนะครับจะฟื้นใหญ่นะครับกลับขึ้นไปแถวๆบริเวณเอ่อ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ สิบแปด บาทได้สำหรับตัวของ BCH ครับผม
แล้วจุดคัดถ้าผิดทาง บี ซีเอช
ครับ
รอบนี้ตรงไหนครับ คุณลองครับ
ก็เอ่อตัว